เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือ CounterSide ในเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ภาษาไทยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในไกด์นี้นะครับจะเป็นไกด์ที่ว่าจะมาปูพื้นฐานในการเล่นเกม CounterSide นะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ footage ที่เป็นในเซิร์ฟเวอร์ช่วงทดสอบนะครับของเซิร์ฟเวอร์ภาษาไทยนะครับ ซึ่งถ้าณวันลงคลิปนะครับก็เรียกว่าตัวเกมได้เปิดให้เล่นกันอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ แต่ว่า footage เนี่ยผมอัดไว้ตั้งแต่ก่อนที่ตัวเกมมันจะเปิดก็คือมันเป็นช่วงทดสอบไง แล้วผมก็ไม่มีเวลาในการตัดต่อนะครับ เพิ่งจะมาตัดต่อลงนี่แหละ ก็เลยโอเค มันก็ช้าหน่อย แต่ว่าอันนี้เป็นคู่มือของมือใหม่จริงๆนะครับ ใครที่เล่นไปแล้วแล้วก็รู้เรื่องอาจจะไม่ต้องดูไกด์นี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาไว้ไปดูไกด์อื่นเอาก็แล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องรู้เลยนะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมแนว Turn Based นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่ว่าเรียกว่าต้องเล่นแบบ real time ครับ เป็นแนวแบบ strategy แบบต้องมีการวางแผนการรบนะครับ วางแผนว่าเอ้ยเราจะจัดการกับศัตรูยังไง เอาอะไรมาสู้ยังไง แล้วก็จัดวางแผนอะไรยังไงนะครับ เกมนี้ก็จะมีอุปกรณ์ให้กับสวมใส่กับตัวละครด้วยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆของเกมนี้นะครับ ก็สามารถจะใส่ได้สูงสุดถึง 4 ชิ้นเลยด้วยกันนะครับนะ ในส่วนของประเภทของตัวละครนะครับ ก็จะมีการแยกย่อยกันออกไปครับ อย่างตัวละครสายเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะมีค่าการวางทัพที่สูงนะครับ ก็คือค่าเรียกที่สูงนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะมีความสามารถพิเศษที่เหนือกว่า unit อื่นๆ ก็คือแบบว่ามี skill พิเศษกว่า ส่วนพวกนี้นะครับ อย่างที่เห็นครับ นี่ก็เป็นพวกตัวละครสายเคาน์เตอร์ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยที่เป็นรูปแบบตัวคนอะที่มันดูแบบเหมือนแบบเป็นตัวคนเป็นตัวละครที่แบบสวยหล่ออะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นตัวละครสายเคาน์เตอร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครประเภทสายทหารครับ สายทหารก็จะมีหน้าตาแบบทหารเลยเห็นปะคือจะมีไอคอนเป็นทหารนะครับ แต่ว่าก็ยกเว้นตัวละครบางประเภทเหมือนกันนะครับที่เป็นสายทหารเหมือนกัน คือหน้าตาสวยหล่อ แต่ว่าก็เป็นสายทหารนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผู้หญิงตัวนี้นะครับ ก็เป็นสายทหารนะครับ นี่พวกนี้ ซึ่งไอ้ประเภททหารเนี่ยมันก็จะเป็นประเภทที่ว่ามีค่าเรียกที่ต่ำนะครับ แค่ 2 หน่วย 3 หน่วยเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าพอคุณเรียกลงมาแล้วปุ๊บ มันจะเหมือนกับว่ามากันเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ มาที 2 3 ตัว 4 ตัวอย่างนี้เป็นต้นเลยนะครับ คือทำให้แบบว่าเหมือนกับคุณมี unit หลายตัวแบบในสนามเลย คือมันอาจจะแบบดีกว่าโกงกว่าในบางที แต่ว่าก็เป็น unit ประเภทที่ว่าตายง่ายนะครับ โดนกวาดเป็นกลุ่มได้ง่ายมากนะครับ คือมันบางนั่นเองนะครับ damage โดยรวมเนี่ยสามารถที่จะทำได้แบบเรียกว่าปานกลางอ่ะแต่แตกต่างกับพวกตัวละครประเภทเคาน์เตอร์นะครับที่เรียกได้ว่ามีค่าป้องกันค่าโจมตีที่สูงกว่านะครับ แต่ก็ใช่ว่าพวกทหารจะอ่อนนะครับ เพราะว่าคนที่เล่นทีมทหารเนี่ยก็มีเยอะไม่ใช่น้อยเลยเหมือนกันนะครับ คือเป็นทีมที่เน้นพวกตัวทหารนะอาจจะมีตัวพวกประเภทเคาน์เตอร์มาปนบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นทหาร คือเรียกว่าสแปมทหารลงมายิงรัวๆอัดรัวๆนะครับ แล้วก็เอาทหารสายแท้งเนี่ยไปเป็นแท้งนะครับ แล้วก็เอาสแปมสแปมสแปมมาโอ้โห โหดมาก ผมบอกเลยโหดมาก ถ้าเกิดฝั่งเคาน์เตอร์เนี่ยหรือว่าฝั่งจักรกลเนี่ยไม่มีพวกตัวละครประเภทที่ว่าสามารถจะกวาดล้างแบบว่า skill หมู่ตุ้มตามเนี่ยก็ยากนะครับที่สามารถเอาทหารลงได้นะครับ ก็จะมานี่คือข้อดีของพวกมันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครสายจักรกลนะครับ ก็อย่างเช่นไอ้พวกรถถังเครื่องบินต่างๆเนี่ยครับเนี่ยเครื่องบินรบต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับถูกจัดเป็นประเภทจักรกลหมดเลยครับ สำหรับสายจักรกลเนี่ยจะเป็นพวกเรียกว่าเป็นค่าที่มีพวกสถานะพื้นฐานค่อนข้างจะสูงครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลือดหรือว่าจะเป็นค่าป้องกันต่างๆ ก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรเลยนะครับสำหรับชาวเซิร์ฟนอกนะครับก็จะมีหลายคนเลยทีเดียวนะครับที่ปั้นทีมจักรกลขึ้นมานะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นทีมที่โหดสัตว์รัสเซียเลยทีเดียวนะครับเป็นทีมที่ แข็งถึกเอาลงยากมากนะครับเนื่องด้วยมันก็มีทั้งยานรบที่สามารถจะ support ในพวก ฝ่ายจักรกลนะครับแต่ว่าฝ่ายทหารก็มีเหมือนกันนะครับทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ทหารจักรกลเนี่ยจะมียานรบนะครับแล้วก็มี unit บางประเภทนะครับที่ support ให้กับพวกตัวละครของประเภทนั้นอยู่นะครับก็ถ้าเกิดใครจะเล่นสายไหนสายไหนเนี่ยก็ลองแบบจัดในดีนะครับจะทำให้แบบว่าเราได้เปรียบสูงมากเลยนะครับถ้าใครคิดจะเล่นสายจักรกลเนี่ยก็ควรจะไปแบบโอเคกูก็เฮโลไปสายจักรกลไปเลยนะครับคือไม่ต้องแบบมีเคาน์เตอร์ปนบ้างก็ได้แต่ว่าเน้นว่าจักรกลให้เยอะที่สุดนะครับมันจะมีความได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะฮะแต่ว่าฝ่ายจักรกลเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือค่าเรียกที่มันสูงครับแต่ละ unit เนี่ยของฝ่ายจักรกลเนี่ยจะค่อนข้างจะมีค่าเรียกที่ค่อนข้างจะเรียกว่าพอๆกับสายเคาน์เตอร์อะและบาง unit นี้อาจจะมากกว่าแต่ประโยชน์อาจจะน้อยกว่า แต่ว่าผมว่าเคยแพ้ทีมจักรกลมาบ่อยเรียกว่าแพ้บ่อยเหมือนกันนะแพ้บ่อยๆมากๆเพราะว่าด้วยความที่สายเคาน์เตอร์ผมในส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวละครประเภทที่แบบเน้นตัวอวยซะเยอะนะครับแต่มันก็พอสู้ได้นะซึ่งก็จะมีหลายครั้งเนี่ยที่ทางผมเนี่ยก็แพ้พวกสายจักรกลเยอะเหมือนกันคือเรียกว่าทุกคนต้องเคยเจอผ่านการแพ้พวกไม่ว่าเป็นสายเคาน์เตอร์สายทหารสายจักรกลมาแล้วนะครับแต่ว่าสายจักรกลเนี่ยเป็นสายที่ผมรู้สึกว่าผมแพ้มากที่สุดแพ้มากกว่าสายทหารอีกนะฮะเพราะสายทหารมันบางไงมันกวาดง่ายนะครับแต่ว่าสายจักรกลเนี่ยโห กวาดยากมากนะครับและยิ่งสแปมมามันมียานที่สามารถจะฮิวเลือดให้กับสายจักรกลได้เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวให้ผมไปทำคลิปไอ้สายจักรกลดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับมันจะมียานลำนึงเว้ยที่สามารถจะฮิวเลือดให้กับพวกฝ่ายจักรกลเนี่ยทุก unit เลยทุก unit บนสนามเรียกว่าแล้วถ้าเกิดเรามีเคาน์เตอร์ตัวที่ฮิวเลือดได้อะไรพวกนี้ลงมา support ให้แบบทีมจักรกลเนี่ยตายยากๆเนี่ยพังยากๆเนี่ยโหโหบอกเลยโคตรถึกนะครับเอาไม่ลงจริงๆครับมันถึง damage มันจะไม่ได้แรงมากแต่ว่าถ้ามันเริ่มมันสแปมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะๆหลายตัวเนี่ยก็ยิงทีก็พวกเราก็หายไปทีตัวทีตัวไปได้เหมือนกันนะครับก็สู้ยากเหมือนกันครับทีมนี้ต่อไปก็ประเภทอื่นๆอันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นประเภทเหมือนกับว่าเป็นแค่ unit ประเภททั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในสนามรบนะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องของคลาสครับซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ไปอ่านกันเอาเองนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายแบบว่าหมดสุดเพราะว่ามันกินเวลานานแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ไปคอนเทนต์อื่นนะครับโอเคนะก็จะคร่าวๆคือก็สายปะทะซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็จะมีการแพ้ทางของระหว่างคลาสกันด้วยนะครับก็แต่ละคลาสคลาสนี้ก็จะแพ้ทางคลาสนี้คลาสนี้ก็แพ้คลาสนี้นะครับก็จะมีการวนเวียนกันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับส่วนพวกคลาสพิเศษอื่นๆก็พวกอย่างเช่นคลาส support คลาสทำลายฐานหรือว่าคลาสฐานเนี่ยก็จะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือพวกคลาสทำลายฐานนี้ก็จะสามารถจะตรงดิ่งไปหาฐานศัตรูได้เลยนะครับคือสมมุติว่าเรากำลังทำการสู้รบกันอยู่อะตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามไอ้พวกคลาสทำลายฐานเนี่ยมันจะไม่สนพวก unit ระหว่างทางมันจะเหมือนกับว่าวิ่งผ่านไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็โดนศัตรูโจมตีนะครับแต่ว่ามันก็พังยากนะครับมันจะตายยากส่วนใหญ่พวกตัวละครประเภทนี้จะตายยากมากนะครับทำลายฐานก็วิ่งไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วก็วิ่งไปตรงไปดิ่งไปหาศัตรูเลยทำลายถล่มฐานศัตรูนะครับอันนี้คือ ความสามารถของพวกทำลายฐาน ผมเคยเจอทีมประเภทที่ว่าเน้นทำลายฐานเหมือนกันนะ คือแม่งเอ้ยสแปมทำลายฐานมาบางทีก็แพ้เหมือนกันนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันคือพวก unit ประเภททำลายฐานเนี่ยมันจะมีค่าเรียกที่สูงครับ ก็ปกติแล้วก็เคยเจออยู่แค่ไม่กี่ครั้งหรอกครับ ในเรื่องของคนที่ปั้นทีมนี้เล่นนะ ส่วนใหญ่ก็แค่เอามาปนๆบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครเอาพวกทำลายฐานเนี่ยมาเป็นแบบ unit ประจำเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็เป็นพวก unit พิเศษอย่างพวกฐาน unit พิเศษประเภทฐานเนี่ยเป็นประเภทที่ว่าไม่สามารถจะเคลื่อนที่ได้นะครับ แต่ว่าจะ support ในเรื่องของใกล้ๆกับยานรบเราหรือว่า support ในแนวจุดที่ว่าเราต้องการวางพวกเขาไว้ แต่ว่าสำหรับ patch แรกๆของเกมนะครับ unit ประเภทฐานเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับ แต่ที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับที่เป็น unit ประเภทฐานนะครับแล้วก็มีประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นป้ามาเรียนะครับท่าไม้ตายของป้าแกนะครับก็คือการเรียกกองทัพครับมาถล่มนั่นเองฮะตอนนี้คือคุณต้องรอให้เป็น patch ต่อไปก่อน patch อีกประมาณสัก 3-4 patch นะครับมันจะมี unit ประเภทฐานมาที่ว่าเก่งๆแล้วก็จะเริ่มมี unit ประเภทฐานมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้พวกนั้นแหละโคตรเก่งนะครับคือเรียกว่ามันป้องกันฐานได้โคตรดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ patch นะครับความไกล ซึ่งพวก unit ฐานแรกๆนะครับมันไม่ค่อยมีตัวเก่งๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อมูลในเรื่องของประเภทการโจมตีพวกแท็กต่างๆนะครับ อย่างที่รู้นะครับว่าในเกมนี้เนี่ยบางตัวละครเนี่ยสามารถจะโจมตีแบบว่า all ได้หมายความว่ามันโจมตีได้ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ภาคอากาศเลยนะครับ แค่ unit ตัวเดียวก็สามารถโจมตีได้ 2 ทางแล้วอ่ะก็คือคุ้มเลยนะครับ แต่ว่าบาง unit ก็จะสามารถโจมตีได้แค่ภาคพื้น สมมุติว่าเกิดเจอ unit ประเภทที่ว่ามันอยู่บนฟ้า มันจะไม่สามารถสอยได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของพวก unit บางประเภทเหมือนกันนะครับ บางประเภทก็โจมตีทางอากาศอย่างเดียวก็มีเหมือนกันนะครับ พวกอย่างเครื่องบินรบก็มีแบบโจมตีแค่ทางอากาศเดียวแต่ว่าไม่โจมตีที่พื้น อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีว่าเราจะเลือก unit จัดประเภทไหนนะครับ แต่ว่าไอ้พวก unit ประเภทแบบว่าเฉพาะทางบางทีก็มันจะมีค่า status ในเรื่องของการฆ่าทหารที่ประเภทแบบว่าภาคพื้นหรือว่าเฉพาะทางมันอะมากกว่าแบบการโจมตีออกนี้ออกจากแนวแบบว่าสาย balance ซะมากกว่านะครับ แต่เราสามารถจะไปเร่งประสิทธิภาพให้กับมันได้ด้วยการใส่ option เสริมต่างๆให้กับตัวละครทำให้มันสามารถจะเก่งเหนือกว่าไอ้พวกนี้ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือสรุปก็คือเน้นปั้น unit ที่ว่าโจมตีออกให้มากๆครับ ส่วน unit เฉพาะทางโจมตีเฉพาะทางเนี่ยพวกแบบภาคพื้นดินหรือว่าเป็นภาคอากาศเนี่ยพวกนี้นะครับให้ปั้นแค่เอาไว้แบบว่าพอประมาณพอนะครับ แต่ให้เน้นหนักไปที่การโจมตีออกจะดีกว่านะครับ ต่อมาครับในส่วนของแท็กนะครับแท็กเนี่ยจะเป็นแท็กประเภทที่ว่าจะอธิบายนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยบางตัวเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษอะไรอย่างเช่น ตัวนี้นะครับเฝ้าประจำจุดเนี่ยส่วนใหญ่พวกเฝ้าประจำจุดเนี่ยจะเป็นตัวละครประเภทฐานนะครับจะเป็นพวกคลาสฐานนั่นเองนะฮะ ส่วนในเจ้าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น unit ประเภทที่ว่าใช้แล้วทิ้งครับคือลงมาใช้ครั้งเดียวแล้วมันก็จะทิ้งระเบิด หรือว่าโจมตีเพียงครั้งเดียวแล้วก็ผ่านหายไปเลยนะครับต่อไปก็วางทุกจุดนะครับก็อย่างพวกจูชิยุนพิตีของเรานะครับหรือว่าเป็นอลิซาเบธเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้หมายความว่าเขาสามารถจะวางได้ตรงไหนก็ได้ของสนาม จะวางข้างหลังข้างหน้า หรือว่าจะเป็นแบบว่าเกือบจะหน้าฐานตูเลยก็ได้เหมือนกัน คือเรียกว่าระยะการวางเนี่ยกว้างมากไกลมากอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต่อไปครับโจมตีสวนกลับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของบาง unit นะครับ อย่างเช่น พี่ตีของเราก็จะมีสัญลักษณ์โจมตีสวนกลับแบบนี้นะครับคือเวลามี skill โจมตีมาเนี่ยปุ๊บพี่แกทำการแบบว่าเคาน์เตอร์คือสวนกลับแล้วก็บล็อกการโจมตีอันนั้นของศัตรูต่อไปนะครับจะเป็นข้อมูลเรื่องของยานรบครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยจะมีแบบยานรบหลากหลายแบบเข้ามามากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตเข้ามาอย่างเรื่อยๆเลยนะครับบางยานรบเนี่ยก็มีการแจกฟรีด้วยแต่ว่าข้อดีของยานรบแต่ละแบบคือมันมี skill ที่ support กับ unit ของเราเนี่ยได้ดีมากครับอย่างเช่นอันนี้จะ support แบบความสามารถให้กับพวกตัวละคร unit ประเภทเคาน์เตอร์นะครับ บางลำเนี่ยก็ support ให้กับพวกสายหุ่นยนต์เป็นต้นนะครับอย่างลำไหนวะที่มัน support ให้กับหุ่นยนต์นะครับผมลืมแล้ว นะครับ ก็จะมียานที่มัน heal ให้กับพวกหุ่นยนต์เหมือนกันนะครับอันนี้เพิ่มการหลบหลีกกับพันธมิตรนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่งการเลือกยานพวกนี้ก็ต้องเลือกกันดีๆนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยคือยานพวกนี้เนี่ยบางลำจะมีประโยชน์มากๆในการเล่นแบบ PVE หรือก็คือเล่นแบบผ่านเรื่องผ่านด่านต่างๆบางลำเนี่ยจะมีระยะที่ขยับได้นะครับเป็นแบบนี้เห็นปะสัญลักษณ์แบบนี้ยานลำนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้แบบรอบตัวเองนะครับเห็นปะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับบางลำเนี่ยจะวิ่งได้แบบโอ้ยไปอย่างไกลเห็นปะอย่างรถเนี่ย วิ่งได้แบบว่า3ช่องเลยเดียวนะครับแต่ว่าวิ่งในระยะแบบนี้ นะครับบางลำก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือบางทีเนี่ยเราต้องไปยึดจุดบางจุดนะครับของในอีเวนต์หรือว่าในเงื่อนไขด่านนั้นๆนะครับเพื่อชัยชนะนั่นเองถ้าเราเอาพวกแบบว่ายานที่มันแบบว่าเคลื่อนที่ได้ระยะสั้นเนี่ยบางทีมันก็ไปไม่ถึง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่หลายคนยังงงว่าเอ้ยแล้วจะไปตรงนั้นยังไงคือไปไม่ถึงสักทีหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นก็จะมีมาบ้างนะครับคำถามพวกนี้นะครับอันนี้ให้รู้ไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดไปไม่ถึงหรือว่าเราต้องไปตรงนั้นให้เร็วที่สุดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือควรจะเลือกแบบไหนบางทีเนี่ยเราสามารถจะลักไก่ชนะด่านได้โดยการเน้นยานที่มันไปไกลๆนะครับอย่างเช่นไอ้ตัวที่เป็นเป้าหมายเนี่ยที่ให้เราต้องกำจัดเนี่ยมันดันอยู่ไกลเราก็ต้องเลือกยานที่มันสามารถพุ่งไปหามันได้ไวๆพอเราสามารถจะไปหามันได้ไวๆแล้วฆ่ามันได้ไวแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องเสียเวลาในการมานั่งตีตัวรอบๆลูกน้องมาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดเหมือนกันที่ สามารถจะช่วยให้เราเนี่ยลดเวลาได้แล้วก็ผ่านด่านไปไวๆนะครับแล้วก็ผ่านด่านได้ในเงื่อนไขที่ว่าไม่เกิน1นาที2นาทีของเกมอะไรเงี้ยก็จะได้3ดาว4ดาวอะไรก็ว่าไปอันนี้เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับตัวละครในกลุ่มเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Frontier กลุ่มอะไร Official Support หรือจะเป็น Hardberry พวกนี้นะครับต่อให้คุณเนี่ยจัดตัวละครในปาร์ตี้เดียวกันทั้งหมดนะครับก็ไม่ส่งผลในเรื่องของ buff effect เรียกว่า buff พิเศษของกลุ่มอะไรพวกนี้นะครับไม่มีนะครับเกมนี้ไม่มีบางเกมเนี่ยจะมีนะครับแบบว่าจัดเฉพาะกลุ่มเนี่ยก็จะแบบ buff ให้กับกลุ่มนี้นะครับตัวละครกลุ่มนี้อะไรพวกนี้นะครับเป็นต้นนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่มีครับไม่ต้องมากังวลต่อมานะครับก็เป็นในเรื่องของการจัดปาร์ตี้นะครับว่าเอ้ยเราควรจะจัดปาร์ตี้ให้ balance unit กันยังไงนะครับอะไรพวกนี้ครับอันนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะต้องปั้น unit เป็นจำนวนมากนะครับคืออย่างน้อยนะครับคุณต้องปั้น unit นะครับอย่างน้อยแน่ๆประมาณ 3-4 หน่วยเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าถ้าใช้เต็มที่ก็คือ4หน่วยเลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะปั้นตัวไหนอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นเรื่องไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าตัวละครบางตัวเนี่ยคุณก็ต้องแบบเอ้ยมันจะเก่งไม่เก่งเนี่ยคุณก็ต้องเอามายัดๆไว้ก่อนนะครับให้มันแบบว่าช่วยเสริม damage ให้มันผ่านไปอะไรพวกนี้นะครับเป็นต้นทีนี้ในเรื่องของการจัดปาร์ตี้นะครับให้มันดู balance กันดีดูช่วยเหลือกันดีแล้วก็ดูให้มันแบบว่ามันโอเคนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันจะประมาณนี้นะครับ ตัวละครสายแท้งเนี่ยจะจัดไว้ที่ประมาณ 1-2 ตัวครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยของเราเนี่ยมันถึกมากแค่ไหนชนได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยสาย Striker ครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ตัวนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าอยากจะจัดมันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสาย Ranger ครับ สาย Ranger เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ตัวนะ 3 ตัวเนี่ยกำลังดีนะครับ ผมคิดว่า 3 ตัวกำลังดีนะฮะ สาย Ranger เนี่ยเป็นสายที่จะเป็นตัวทำ damage หลักของทีมเราเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะทำ damage ต่อเนื่องได้อย่างแบบดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะยัดไว้สัก 3 ตัวนะครับกำลังดีเลย แล้วต่อไปนะครับสาย Sniper ครับ อันนี้เนี่ยพกไว้แค่ 1 ตัวก็พอนะครับในทีมนะครับ ซึ่งก็เป็น 1 ตัว damage นะครับที่เรียกว่าทำ damage ได้หนักๆมากๆครับ เอาไว้สำหรับการแบบไว้ยิงตุ้มๆใส่พวกตัวคอน Striker แล้วก็พวกสายป้องกันของศัตรูนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าที่ของเรามันเหลือนะครับเหลือสักหนึ่งที่เนี่ยเราก็อาจจะใส่สาย support ไปด้วยสักหนึ่งที่ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าทีมเราเนี่ยต้องการสาย support มากแค่ไหนนะครับ ต้องการ heal เลือดมากแค่ไหน ต้องการการสร้าง shield หรือเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมเราตายยากๆมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะครับ เพียงแค่นี้ครับผมก็คิดว่าน่าจะลงตัวแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นสายที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็ใช้กันนะครับ เรียกว่าน่าจะใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่สูตรตายตัวอะไรนะครับ แค่รู้สึกว่ามัน balance กันดีนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบว่าสาย Ranger 2ตัว แล้วก็เป็นสาย Sniper 2ตัว อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของค่าเรียกครับ ซึ่งเจ้าค่าเรียกเนี่ยเป็นอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องโฟกัสกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดพลิกเกมของเราได้เลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวละครของเกมนี้ครับก็จะมีการกินค่าเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เท่ากันนั่นเองครับ ทีนี้แล้วเราจะจัดยังไงนะครับให้ค่าเรียกเนี่ยมันพอดีพอเหมาะนะครับ ซึ่งในเกมนะครับมันจะมีค่ารวมนะครับ ซึ่งเป็นค่ารวมเฉลี่ยนะครับของค่าเรียกของตัวละครที่เราเอามาลงในทีมครับว่าค่าเรียกรวมของทีมเนี่ยมันคิดเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากมุมนี้เลยครับคำว่าราคาเฉลี่ยครับ อันนี้ผมเนี่ยเป็น 3.13 ครับ ผมจัดแบบนี้นะแบบที่เห็นนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเล่นไปจนถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ค่าเรียกของเราเนี่ยอาจจะมากขึ้นครับ ผมแนะนำว่าให้จัดแบบค่าเรียกตรงนี้เนี่ยประมาณไม่เกิน 3.50 ถึง 3.70 ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งค่าเรียกรวมเนี่ยที่ส่วนใหญ่เขาจัดกันนะครับก็จะไม่ค่อยเกิน 3.50 กันหรอกนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะจัดไปถึง 4.0 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าในทีมของเขาเนี่ยบางทีมันใช้แบบค่าเรียกสูงมาก แต่ว่าก็เป็น unit ประเภทที่ว่าสามารถจะทนแรงมือแรงตีนได้ค่อนข้างจะยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ในอนาคตเนี่ยก็จะมีตัว Awake ออกมานะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ค่าเรียกของเราเนี่ยในการจัดเนี่ยมันมากขึ้นครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่เกิน 4.0 นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นทีมระดับทั่วๆไปไม่ได้มีตัวพิเศษอะไรต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 3.50 นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
드론 푸탄 거 리의 홍 차는 각별하 죠.
ก็คือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับในเรื่องของเริ่มเกม CounterSide มาเนี่ยจะต้องแบบว่าทำอะไรบ้างอะไรก่อนหลังอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเหมือนกันครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะยัดเอาไว้ในไกด์นี้แต่ว่ามันยาวมากแค่ไกด์นี้คืออธิบายไปก็พอแบบคิดว่ามันก็ปูพื้นฐานไปค่อนข้างจะมากแล้วนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ไว้แค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวไว้แยกไว้ดีกว่าแล้วจะได้ดูกระชับง่ายๆครับ ไม่ดูแบบยาวเกินไปเยอะเกินไปเนาะประมาณนั้นนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Community CounterSide ที่อยู่ในใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอใหม่นะฮะ บ๊ายบายครับ